สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านไบเกอร์กันอีกแล้วนะครับผม โอเคก่อนเราจะมาเริ่มเรื่องที่จะพูดกันวันนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับใครเข้ามาแล้วไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะ อันนี้ถนนที่ทุกคนเห็นนี่อยู่ๆเขาก็กั้นแล้วก็มีท่อพาดตรงกลางนะครับผมก็ไม่รู้จะไปยังไงเหมือนกันนะครับไม่มีป้ายไม่มีอะไรบอกด้วย <laughs> ผมก็เลย ต้องย้อนมาอย่างนี้นะผมก็ไม่รู้นะว่าท่อเขาไปสุดที่ตรงไหนนะครับผม โอเคเรื่องที่จะมาพูดกันวันนี้คือ อนาคตในวงการ Bigbike เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง แต่ผมจะบอกไว้ก่อนนี่ผมพูดจากความคิดเห็นจากการที่ผมไปหาอ่านมาด้วยตัวเองล้วนๆเลยนะครับผมหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเอาไว้ด้วยนะที่นี้นะ อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับ วงการ Bigbike เนี่ยอย่าเพิ่งไปอนาคตเลยผมเอาว่าปัจจุบันนี้ก่อน คือเมื่อก่อนอะที่เราจะเห็นกันยุคช่วงหนึ่งเนาะยุคก่อนโควิดนะครับผมจะเห็น Bigbike กันเต็มไปหมดเลยไปไหนก็เจอนะครับผม แต่ตั้งแต่หลังช่วงโควิดมาเนี่ย แล้วบวกกับมีกระแสของ Big Scooter เข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็น X-Max Forza หรือ เอ ดี วี หรืออะไรก็แล้วแต่นะ ซึ่งผมมองว่ามันทำให้กระแส Bigbike เนี่ย drop ลงนะครับผม drop ลงในที่นี้หมายความว่า คนใช้น้อยลงเพราะเขาอาจจะมองว่าไปขับออโต้ก็ได้มันก็บิดอย่างเดียวก็สบายกว่าแล้วออโต้เดี๋ยวนี้ก็สามารถทำความเร็วได้พอสมควรเลยนะครับผมไม่ได้ด้อยไปกว่า Bigbike ที่มีคลัตช์แบบนี้เลยนะ ไม่ได้ด้อยไปกว่า Bigbike เกียร์ก็แล้วกัน ที่ใช้เกียร์ใช้คลัตช์นะครับผม ตอนนี้ที่เราจะเห็นจริงๆก็อาจจะน้อยลงขับบนท้องถนนก็อาจจะเจอน้อยคันนะครับผม นานๆจะเจอกันคันนึงหรืออาจจะเจอกันนิดๆหน่อยๆนะครับไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนขับไปตรงไหนก็เจอนะ ซึ่งผมมองว่าในอนาคตเนี่ยและด้วยความที่ว่า Big Scooter ออกมาใหม่เรื่อยๆแล้วค่อนข้างมีฟังก์ชันอะไรหลายๆอย่างให้สะดวกสบายมากขึ้นนะครับผมไม่ว่าการนั่งเอ่ยความสูงเอ่ยการใช้งานในที่ต่างๆนะครับ รวมถึงการบรรจุของด้วยนะ อาจจะทำให้คนไปนิยมทางด้านนั้นมากกว่า Bigbike แบบนี้นะครับผม อาจจะเหลือเฉพาะคนที่รักใน Bigbike แบบนี้จริงๆ Bigbike ที่มีคลัตช์มีเกียร์แบบผมนะครับผม ซึ่งส่วนตัวผมก็ยังจะใช้แบบนี้ต่อไปนะเพราะผมชอบนะครับเป็นความชอบส่วนตัวเลยเป็นความ รักสองล้อส่วนตัวแบบนี้เลยนะครับ ในอนาคตผมมองว่าอาจจะน้อยลง เราอาจจะได้เจอพวก Bigbike แบบนี้น้อยลง อาจจะเจอเหลือแต่แบบ คนที่เขารักมันจริงๆ คนที่เขาชอบในสองล้อแบบนี้จริงๆ บวกกับ หรือมันอาจจะมีมากขึ้นก็ได้นะ จากเด็กรุ่นใหม่ๆที่เขาอาจจะชอบ แล้วเขามีความฝันของเขา แล้วเขาอาจจะไขว่คว้ามันมาขับเป็นของตัวเองกันก็ได้นะครับผม แล้วเพื่อนๆล่ะครับผม คิดว่าอนาคตในวงการ Bigbike อ่ะจะเป็นยังไงบ้าง จะมีขับมากขึ้น จะมีขับน้อยลง อาจจะขับมากขึ้นก็ได้นะ ถ้าในมุมมองหนึ่งเพราะ อย่าง Bigbike นวัตกรรมสมัยนี้ออกมาก็ค่อนข้างที่ทำมาให้สะดวกสบายมากขึ้นนะครับผม ทั้งระบบคลัตช์โดยที่เหมือนแบบช่วยให้ออกตัวได้ง่ายขึ้น ออกตัวแล้วไม่ดับ รวมถึงขั้นแทบจะไม่มีคลัตช์เลยนะครับผม เหมือนบิดออกไปแล้วสับเกียร์อย่างเดียว แต่ส่วนตัวผม ผมก็ยังชอบแบบ โอ้ ต้องบีบคลัตช์สับเกียร์นะครับผม ผมมองว่าแบบ มันก็ยังขับสนุกอะ มันเป็นความสนุกนะครับผมที่เราได้บังคับรอบของเครื่องเอง บังคับเกียร์เองอะไรพวกนี้นะครับผม แต่อันนี้มันแล้วแต่คนชอบแล้วแต่มุมมองนะครับ แต่ถ้าให้ผมคาดการณ์เองโดยจากที่ผมมองจากณวันนี้นะ ผมมองว่าค่อนข้างจะน้อยลงนะครับ นี่ผมก็เลยจะถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้าง อาจจะมี Bigbike มากขึ้น มี Bigbike น้อยลง หรือว่าจะไปเป็นแนวไหนกันนะครับผม เพราะบางส่วนอาจจะมองว่าด้วยเนื่องจากราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับ อาจจะไปซื้อรถยนต์ขับดีกว่าอะไรอย่างนี้นะครับผม ไม่ต้องมานั่งทนแดดทนฝน อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ส่วนตัวผมอะ ผมชอบขับ ถ้าผมไม่ได้ติดธุระว่าจะต้องไปไหน ไปไหนคนเดียวดีกว่า ถ้าไปไหนคนเดียวผมก็จะใช้ Bigbike เป็นหลักนะ เพราะผม ความรู้สึกส่วนตัวผม ผมไม่ทราบเหมือนกันนะว่าทุกคนเป็นเหมือนผมหรือเปล่า เหมือนแบบ บางทีการที่เราได้โต้ลมธรรมชาติเนี่ย หรือว่าได้ขับ Bigbike ออกมาเนี่ย มันทำให้ลืมเรื่องเครียดๆบางเรื่องได้นะครับผม หรือเรื่องที่เรากำลังไม่สบายใจอยู่ อาจจะทำให้เราลืมไปได้สักพักนึง ด้วยการที่ขี่เจ้าสองล้อเนี่ยแหละ ได้รับลมธรรมชาติได้อะไรจนเหมือนแบบ ลืมเรื่องที่ทำให้มันหนักๆหัวออกไปนะครับ เพราะมันก็มีความสนุกในแบบของมันเนาะ เพราะผมเองอะ ถ้าตอนสมัยยังไม่มีลูกอะ เวลาผมเครียดๆหรืออะไรผมก็จะชอบขับเล่นของผมคนเดียวนะครับผม ขับแบบไม่มีจุดหมายอะครับ ขับไปเรื่อยๆ อา อาจจะแบบไปละแวกบ้านไปหาอะไรกินหรือไปเดินเล่นที่ไหนหรือว่าขับวนไปเรื่อยๆเลยก็มีนะครับ เพื่อเหมือนแบบ เคลียร์หัวตัวเองอะ หรือบางทีเราอยากจะใช้ความคิดหรืออะไรพวกเนี้ยครับผม มันก็ช่วยให้เราคิด ได้มากขึ้นนะครับ คิดได้ง่ายขึ้น เพื่อนๆเป็นเหมือนกันไหมครับผม หรือว่าเพื่อนๆมีความรู้สึกยังไงบ้างเวลาที่ได้ขับมันออกมา ผมมีความรู้สึกสนุกทุกครั้ง ตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้ขับนะครับผม ต่อให้ผมจะขับคันนี้มานานแล้วตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม นี่ก็ปาไป เจ็ด ปีแล้วนะสำหรับเจ้าอายุรถคันนี้นะครับ แต่แน่นอนผมก็จะขับมันต่อไปเรื่อยๆนะครับผม ผมจะ ต่อให้มีคันใหม่คันนี้ผมก็จะเก็บไว้ขับนะครับ เพราะผมชอบมันมากๆ ผมรักมันมากๆเลยนะคันนี้ เป็นรถที่ผมใฝ่ฝันมาผมมองโมเดลเนี่ยตั้งแต่ก่อนเข้าประเทศไทย ผมก็ยังจะเป็นหนึ่งคนใน นั้นนะครับ ที่ยังจะใช้ Bigbike ต่อไป ไม่ว่ากระแสเขาจะน้อยลงมากขึ้นหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับ เพื่อนๆก็ยังจะเห็นผมขับอยู่อย่างเงี้ยแหละ และร้านผมก็จะเปิดต่อไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะช่วงนี้ผมไม่ได้แอบโปรโมทร้านเลยผมแอบโปรโมทนิดนึงนะ ใครอยากจะ service หรือแต่ง Bigbike ทักมาคุยกันได้เลยนะครับผม ทักมาจองคิวสอบถามข้อมูลถามราคาแล้วก็นัดมาทำกันได้เลยนะ เพราะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงค่อนๆปลายเดือนด้วยมั้ง แต่คลิปนี้น่าจะ on ช่วงต้นเดือนแล้วนะครับผม ค่อนๆปลายเดือนแล้วอาจจะเงียบๆหน่อยนะ แต่ไงทุกคนมาใช้บริการได้นะครับผม ทักมาพูดคุยกันได้เลย ผมยินดีให้บริการทุกรุ่นทุกคันนะครับผม ยกเว้นเกียร์ออโต้นะ ผมทำไม่เป็น <laughs> ถ้าเป็นพวก sport bike mini bike naked bike อะไรตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ขึ้นมาผมรับหมดนะครับผม ทักมาสอบถามกันได้เลย อยากจะแต่ง อยากจะ service ถ่ายน้ำมันเครื่อง ทำผ้าเบรกทำอะไรทักมา คุยราคากันได้เลยนะครับ ค่าแรงไม่แพงครับผม ถ้าทำหลายๆอย่างผมก็เหมาเหมาค่าแรงให้นะครับ ผมไม่ได้คิดอะไรแพงขนาดนั้นนะ และแน่นอนครับผม งานของผมปราณีตแน่นอน ผมไม่ซีซัวมั่วซั่วกับรถของลูกค้านะครับ รถผมผมทำปราณีตยังไง รถของลูกค้าผมก็ต้องทำปราณีตยิ่งกว่านะ ไม่มีน็อตเหลือ ไม่มีน็อตขาดนะครับผม แต่ก่อนเริ่มงานผมก็จะเช็คแล้วก็บอกก่อนนะว่า อ่า ตรงนี้มันไม่มีน็อตนะ เผื่ออะไร เผื่อมาหาว่าผมทำน็อตหาย <laughs> อ่ะ โอเค วันนี้ผมฝากแอบฝากร้านของผมไว้คร่าวๆนะครับผม หากใครสนใจอะไรยังไงก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ว่าไม่ว่าในเพจใน ไลน์ นะครับผม ทักมาสอบถามข้อมูลกันได้เลย โอเค เรามาพูดเรื่องของเรากันต่อนะ อนาคต Bigbike นะครับผม แต่อาจจะมีรุ่นใหม่ๆออกมาแล้วทำให้คนสนใจเป็นกระแสขึ้นมาก็ได้นะครับผม สำหรับ Bigbike ในอนาคตนะครับ เพราะรูปทรงที่ออกแบบมาใหม่ๆ โมเดลใหม่ๆ ในอนาคตทุกวันเนี้ยผมมองว่า ค่อนข้าง ค่อนข้างออกมาแบบล้ำสมัยนะ ผู้ใช้คำนี้ดีกว่า อย่างผมเห็น เอส พัน ดับเบิลยู อาร์ ตัว สองพันยี่สิบห้า ที่เป็นโมเดลออกเปิดตัวมาแล้วเนี่ย โอ้โห อลังการเลย และก็อีกหลายๆค่ายนะครับที่เปิดตัวออกมานะครับผม อาจจะทำให้กระแสกลับมานิยมกันก็ได้สำหรับคนที่อยากจะไขว่คว้ามาขับนะครับ หากใครมองว่าแบบอ่ะขับออโต้สบายกว่ารถคลัตช์มันขับยาก แต่ถ้าเราเคยชินกับมันแล้วอ่ะรถคลัตช์ขับไม่ยากเลยนะ โอเค อันนี้สิ่งที่ผมพูดมาก็คือที่ผมมองว่าอนาคตในวงการ Bigbike จะเป็นยังไงบ้างนะครับ และเพื่อนๆล่ะครับผมมีความคิดเห็นอะไรยังไงบ้างครับผมเกี่ยวกับเรื่องนี้ ลองคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะ ยังไงวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปเปิดร้านก่อน พอดีว่าจะทำรถตัวเองนะครับผม <laughs> โอเค ยังไงไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมว่าจะมาทำอะไรกันหรือมาพูดเรื่องอะไรกันนะครับ สวัสดีครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.